แปลว่าคุณชื่ออะไร
อนาโจ
อ๋อนาโจเกะ please อนาโจ now
<laughs> 안아줘 now? No, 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 no. Finish, finish.
사랑해
사랑해.
ผมเก่งมาก ผมเก่ง เอ้ย you lead ดิ lead
สื่อเลยนะคะ อย่าลืมใจตังในตะกร้านะคะ
ทำไมเขาอ่านเป็นภาษาไทย
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ตื่นมาไม่มีกลิ่นปากตักปรินอาหารแรงๆได้ในทันที
พี่แซมสอนผมมาไหมแบบเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
นี่
เน่
นี่นี่ ได้ยินเสียงเธอ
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 ร้องเสียงใหญ่ไม่ค่อยดีเขาต้องร้องเสียงเล็ก ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัว
จะกลัว
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
วันนั้นน่ะมันมีคนตัดคลิปผมไป แล้วถามผมถามคนก็พิมพ์ถามว่าเสียงใครเสียงใคร เสียงใครคือเสียงผมไงเวลาผมเล่นกีตาร์ผมก็จะร้องแบบ
เสียงสอง
ทะเลสีด
ว้าว
ทะเลสีดำ
ำไม่มีแสงไฟ
ไม่มีแสงไฟ
มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ
อ้าว girl
จะกลัว เปิดไม่ตรงจะให้กูร้องไงไอ้เบส เออ ผมมีหลายเสียงไง สีดำ
ยัง
อย่าเปิดเลยเพื่อน ปิดให้กูเถอะเออแล้วก็เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ ก็ห่มใจฉัน
ขอหง
ก็ห่มใจฉัน
ก็หงใจ
ก็ห่มใจฉัน
ก็หงใจฉัน
ด้วยความอบอุ่นของเธอ
I want Korea version. I want Korea speak.
나는 나도 카이메 쯔뜨 เอา you say ดิ Korea
Korea version, please.
กามิน เนี่ย
I don't.
Korea อ่ะโอเค I say Thai โอเค you Korea ทะเลสีดำมองไม่เห็นเธอกลัวหรือไม่ 나는 기도 อ้าว follow ชาลี 나는 기도
나는 기도. No?
เธอก็ที่มา
라고 하지마.
จับมือฉันไว้
จำฉันไหม
ฉันก็บนหัวใจ
หัวใจ
เพื่อนๆบอกชาลีร้องเกาหลีให้กามินร้องไทย
อย่านะทำอะไรให้มันยากขึ้นเหรอพี่ หล่อใครอ่ะหล่อมากเลย Before meet กามินปุ๊บ big big face เลย now
No.
up up
You
7 กิโล
No, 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 you no 7 kilogram.
นี่ปกติทำงานที่โรงพยาบาลอะไรครับเนี่ย ชุดใช่เลย
คุณด้วยนะคะคุณชาลี
ผมเป็นผู้ช่วย ว้าวว้าวสวยมากสวยมาก สรุปเพลงไม่ได้เล่นนะครับผมไว้ค่อยเล่นพรุ่งนี้ อันนี้อะไรพี่
พี่แน็กถือเปิดโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
พี่นักถือ
อันนี้
ว้าว น่ารัก น่ารัก
ใครตอบคำถามถูกใจรับกรอบรูปมี5อัน เฉพาะคนที่ซื้อ 1,000 ขึ้นไปนะคะ
Oh, we first time.
First time.
We first meet.
เป็นกรอบรูปหมุนได้น่ารักมากเลย พี่แน็กโชว์หน่อย
ว้าว
We first time.
พี่แน็กตั้งคำถามให้หน่อยค่ะ
Charlie and me first time meet.
First time ใช่
ชาลีลองหันข้างเหมือนในรูปนี้
ไม่ได้นะพี่ตอนเนี้ยคือมันบวก7กิโลอะครับตอนเนี้ยเดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับผม7กิโลวันนั้นไปทำงานเนี่ยหน้ายังตอบอยู่เลยนะฮะ
ทำไมอะคะ
สวยไหม สวยหล่อ
สวย
หล่อ ตะกร้าไหนบ้างครับวันนี้นะครับใครที่อยากทดลองนะครับใครที่อยากซื้อไปใช้ผมว่าไปซื้อไปใช้จริงๆได้เลยเป็นยาสีฟันที่ถูกใจเพื่อนๆได้เลยนะครับผม ใครที่ตอบคำถามถูกใจรับ กรอบรูปมี5อันนะครับผมเฉพาะคนที่ซื้อ 1,000 ขึ้นไป
ชาลีตั้งคำถามเลยค่ะ
Question you want question people time
Question?
yeah 10 10คำถาม
เออ จะมีถึงปะห้า
5คำถาม
Five question?
yeah
ทุกคน
one
เฉพาะคนที่มียอดซื้อ 1,000 ขึ้นไปนะคะ รีบกดซื้อเลยนะคะ แล้วมาตอบคำถาม
เพลงดังไปนิดนึงนะครับผม เพลงดังไปนิดนึงเพลงดังไปนิดนึงลด น่ารัก
Why I don't.
People บอกว่าให้ระวังกีตาร์ไม่ต้องระวังนะครับผมเขาเป็น strong girl จริงๆนะครับผมคนเรานะครับนั่งใกล้กีตาร์ได้นะครับเพื่อนๆผู้หญิงก็นั่งใกล้กีตาร์ได้นะครับผมพูดจริงๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผม และเขาแข็งแรงกว่าพวกคุณหลายคนด้วยนี่ผมพูดจริงๆนะหลายคนที่อ่านดูแล้วแบบนึกว่า
Kamin,
เขาเป็นอ่อนแอ
Kamin, are you okay? <laughs> Kamin, are you okay?
เขาแข็งแรงกว่าเพื่อนๆ10 เท่าเพราะว่าเขาเป็นนักเต้นที่แบบโคตรแข็งแรงมาก่อนนะครับผมไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วก็เก่งมากๆนะครับผม
Garmin, how about you? I don't eating.
I don't eating.
Leading, leading, leading. Pest, pest, pest.
มาต่อคำถามครับมี
I'm okay.
5คำถามที่จะได้ กรอบรูปไปนะฮะ
Last night, my ball.
กี่ชนิด
ยาสีฟันสมุนไพรอะไรอะพี่ติดอะไรอยู่
บอกว่า
20อ้าว
Garmin okay. <laughs> Thank you.
กี่ชนิด
ไม่ก็ยังไม่รู้ไงยัง
ขอบคุณค่
โอเค
พูดไม่เต็ม
ะ
โอเค
ยาอาจจะต้องเป็นคนที่ซื้อครบ
1,000ขึ้นไป
1,000 ขึ้นไปด้วยอันนี้ก็แปลว่าถามแค่ตอบได้แค่บางคน
อืม
เอาเราจะถามยังไงอ่ะ
เขาถามแล้วใครตอบได้
ก็คือว่าผมถามกันว่ายาสีฟันนี้นะครับมีสมุนไพรทั้งหมดกี่ชนิดซึ่งเราจะบินกันนะครับตั้งแต่เขาพิมพ์เลขมานะครับผม
กามินน่ารัก
จริงครับผม
กามินน่ารัก Yes น่ารักกามิน언니 너무 이뻐 요.
คำถามว่าอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ Thank you.
กามินน่ารักกามินน่ารักหนึ่งชนิดนี่มีคนน่ารักด้วยเขาพิมพ์ภาษาไทยนะครับหนึ่งชนิด
21? 21? What 20? 21?
ได้ผู้โชคดียังคะ
I miss กามินมากๆ
Miss you too. ทุกคน
คุณอะไร
Miss you too. I love you.
300 ชนิด
TikTok.
อย่าพิมพ์เลขอย่าพิมพ์เลขอย่าพิมพ์เลขงั้นเอาคำถามอื่นดีกว่า
Charlie.
แต่ว่าไม่รู้จะเดายังไงอะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครซื้อ 1,000 ก็ไม่รู้อีก
กามิน where are you tonight? My dog, my ball,
ไม่บอกไม่บอก Hey
my ball, my ball,
where you go last night?
my dog.
อ๋อนี่กับผมก็ยังไม่บอกเลยแล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ไงอ่ะ เพราะผมก็ถามอยู่เหมือนกันอ่ะผมก็ถาม hey
กามิน so cute ขอบคุณค่ะ
hey hey นี่ no today where you go?
Today?
Today where you go?
Your home.
โยมอะไรอะโยเดี๋ยวคนก็คิดว่าเข้าใจมุกกันหมด Hey today where you go?
Your home, my ball.
ไม่บอก
Yeah.
Today where you go?
My ball.
ผู้โชคดีนะคะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเพื่อนๆเฮ้ยวันนี้ today เสียงวันนี้
วันนี้
ไปไหนมา Where you go today?
Today.
Where you go?
Where are you go? You know.